ดเนี่ย อย่างการแข่ง แข่งตะกร้อชายหาดฟุตซอลชายหาด ซึ่งซึ่งท้ายเหมืองนี่เหมาะมากนะครับ เราเราน่าจะมี กิจกรรมพวกนี้แต่ว่าในช่วงเวลาไหนในโอกาสอะไรเนี่ยเราก็มาคิดกันนะครับว่าว่ายังไงแต่ว่ากิจกรรมที่จะมาเสริมแต่งให้ให้หาดท้ายเหมือง มันโดดเด่นขึ้นมาเนี่ย ผมว่าไม่ใช่เรื่องยากเลย เรามีทรัพยากรที่ทรงคุณค่ามาก นะครับ แสงสุดท้ายที่ท้ายเหมืองสวยมาก ทำไมจะต้องขับรถไปดูที่แหลมพรหมเทพ ซึ่งรถติดกว่าจะไปถึงนี่มันลำบาก นะครับเพราะฉะนั้นแสงสุดท้ายที่ท้ายเหมืองมันเป็นจุดขายที่ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยเพียงแต่บอกให้เขารู้ว่าไอ้ที่นี่มันมีมีเรื่องแบบนี้อยู่นะครับ <coughs> เมื่อกี้ ฟังท่านปลัดก็ก็ขอชื่นชมนะครับที่ตอนนี้หาดท้ายเหมืองมัน มันก็มีชีวิตชีวาขึ้นภายใต้ข้อจำกัดนะครับ ในความอยู่ในกรอบเพราะฉะนั้น ผมผมแชร์ประสบการณ์การทำงานของผม เวลาผมจะผลักดันโครงการ ผมผมจะทำงานร่วมกับเอกชน นะครับผมจะรับฟังความคิดเห็นที่มันกว้างขวาง นะครับ เสียงสะท้อนของข้าราชการเนี่ย ที่ส่งไปยัง ระดับนโยบาย เขาไม่ค่อยฟัง เพราะเราเป็นลูกน้องเขา แต่ถ้าให้เอกชนส่งเสียงเนี่ย ระดับนโยบายจะฟัง อันนี้คือเทคนิค นะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่เราต้องการขับเคลื่อนอย่างหอการค้าลงมาเนี่ย หอการค้าระดับนโยบายฟัง นะครับ แต่เราทำ paper ขึ้นไปเนี่ย ไม่รู้อ่านหรือเปล่า นะครับ แล้วบุคคลสำคัญ เชิญลงมาดูพื้นที่ สำนักงบผมเชิญลงมา ผู้ตรวจกระทรวงผมเชิญมานะครับปลัดกระทรวงอธิบดีถ้าโครงการไหนที่ผมผลักดันนะ ผมเชิญลงมาดูพื้นที่หมด แล้วโครงการไหนที่ผมหมายมั่นปั้นมือไม่เคยพลาด ได้ทุกโครงการนะครับ นั้นการทำท้ายเหมือง อบต.ต้องไม่ทำตามลำพัง ถ้าทำตามลำพังก็มีข้อจำกัดเหมือนที่ท่านปลัดว่า นะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน Seafood Street นะครับการพิจารณา พ่อค้าแม่ค้า ที่จะมาขาย เอาคนกลางมาร่วมท่านจะได้ลดแรงเสียดทาน นะครับท่านปลัดท่านรองปลัดเจ้าหน้าที่ จะได้ไม่โดนแรงเสียดทานมากนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าทุกฝ่ายมาร่วมกันอย่างเงี้ย นะครับผมเชื่อว่าท้ายเหมืองเนี่ยไปไกล เรามีทรัพยากรเยอะ แล้วนำมาใช้ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ทุกวันนี้เนี่ย ทรัพยากรท้ายเหมือง เอาหาดท้ายเหมืองก่อน เป็นแม่เหล็ก แล้วต่อไปมีอะไร เรามีอัม ที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน เรามีหลวงพ่อแดง ที่ บางทองเป็นเกจิอาจารย์ยุค ยุคเดียวกับหลวงพ่อแช่ม สิ่งเหล่านี้คนท้ายเหมืองไม่เคยหยิบยก ขึ้นมาเป็นจุดขายให้กับตัวเอง มีมีทรัพยากรอีกเยอะแยะมากมายที่เราไม่ถูกนำเสนอ เพราะฉะนั้น อยากจะฝากว่า อำเภอท้ายเหมืองมีของดีเยอะ มีจุดขายเยอะ อันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับ ที่เราจะ ขับเคลื่อนไป ไปด้วยกัน ทีนี้